คอร์สนวดศีรษะอายุรเวทนวดศีรษะอินเดียนเฮดธัญสอนอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะธัญจะสอนเกี่ยวกับ Anatomy ค่ะ การไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ระบบเส้นประสาทต่างๆ เริ่มต้นตั้งแต่เนินหน้าอกจนถึงศีรษะของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการใช้พลังงานของเสียงค่ะ ซึ่งเป็นตัวนี้เรียกว่า Singing Bowl นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการปรับคลื่นพลังงาน ลบพลังงานลบออกจากร่างกายในชีวิตของเรา เพราะในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราเนี่ยได้รับพลังงานมาทั้งคลื่นเสียงที่ฟังเข้ามา มีทั้งเสียงดีและเสียงไม่ดีนะคะ บางคนเนี่ยก็เก็บกดอารมณ์ เพราะว่าได้พลังงานคลื่นเสียงที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามา แล้วก็ทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล จนป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ หรือบางคนนะคะก็แบบว่าเครียดหนัก นอนไม่หลับ แล้วก็หลับยาก หลับแล้วก็สะดุ้งตื่นกลางดึกอย่างนี้นะคะ ซึ่งในการใช้ Singing Bowl เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ใช้กันมายาวนานมากแล้ว เป็นการลบพลังลบ แล้วก็ปรับคลื่นสมดุลจิตใจของเราให้รู้สึกว่าสงบผ่อนคลาย ธัญก็จะใช้ตัว Singing Bowl นี้แหละค่ะ เข้ามานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเป็นการนวดค่ะ ซึ่งในการนวดนะคะ ธัญก็จะใช้ตัวน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันนะคะที่ธัญสกัดมาจาก jojoba oil น้ำมัน rosehip นะคะ บอกเลยว่ามีน้ำมันหลายตัวมากๆเลย แต่ละตัวคุณสมบัติเด่นมากๆ แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสกลิ่นแล้วรู้สึกสบายผ่อนคลายมีเกลือค่ะ เกลือตัวนี้นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคที่อยู่บนผิวหนังของเรานะคะ หรือเป็นตุ่มสิว สะเก็ดเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยเราก็จะเน้นในการนวด ในการนวดของธัญนะคะ ธัญก็จะเน้นนวดกันตั้งแต่บริเวณ เนินหน้าอก เพื่อเป็นการปรับสมดุลนะคะ ร่างกายแล้วก็ช่วยระบบการไหลเวียนของน้ำเหลือง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการนวดคอบ่าไหล่ คนที่เครียดทำงานมาหนักๆนะคะ ก็จะรู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วก็จะมีการนวดหู เพราะว่าหูของเราเนี่ยค่ะ มีเส้นประสาทแล้วก็น้ำเหลืองอยู่ด้วยนะคะ การนวดหูเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าเรียวได้ด้วย แล้วก็จะทำให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็จะมีการนวดศีรษะนะคะ เป็นการนวดด้วย มือที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองให้ไหลเวียนได้ดีขึ้น ทำให้รากผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้กัวซาตัวนี้ ใช้กัวซา ใช้นวดลงบนศีรษะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสบายผ่อนคลาย ตัวกัวซาเนี่ยนะคะจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดโลหิต จะทำให้เซลล์ต่างๆ บนศีรษะของเราเนี่ยแล้วก็ช่วงบนใบหน้าของเราเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยใส แล้วก็หน้าเรียวได้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่แบบนอนหลับยากก็จะรู้สึกนอนสบายมากขึ้น ผ่อนคลายได้มากขึ้น คอร์สเรียนนี้นะคะ ท่านบอกเลยว่าของเราเนี่ยมีจุดแตกต่าง เริ่มต้นตั้งแต่การใช้ single bowl แล้วก็น้ำมันที่เราคัดออกมาเอง บอกเลยค่ะว่าเราเลือกคัดสรรแต่น้ำมันที่ดีที่เป็นสุดยอดทั้งนั้นที่นำมาบำรุงผิวนะคะ นอกจากบำรุงผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวที่เหี่ยว ผิวที่ไม่กระชับก็ทำให้ firm กระชับได้ แล้วก็ผิวชุ่มชื้นได้ด้วย นับข้อดีได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ท่านไหนสนใจเรียนสมัครด่วนเลยค่ะ ทันผสมผสานเทคนิคการเรียนมาจากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มีทั้งคอร์สเรียนในออนไลน์ แล้วก็มาเรียนแบบเจอตัวนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ มาเจอกันกับธัญนี สวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ